สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิสรา ชะรอยรัมย์ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ผลงานในปัจจุบันนะคะ ดิฉันเป็นคณะทำงานของสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร ยุวชนศาลรัฐธรรมนูญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังเป็นเลขานุการของชมรมสภาจำลองโรงเรียนศึกษานารีค่ะ จากคำถามนะคะ หากท่านได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ ท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นของท่านอย่างไร หากดิฉันได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตย ดิฉันจะนำความรู้และทักษะที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ท้องถิ่นของดิฉัน โดยจะทำกิจกรรมเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับระบบประชาธิปไตยและเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการเลือกตั้ง หรือว่าจะเป็นการโหวตต่างๆ เช่น กิจกรรมทดลองว่าในระหว่างการเลือกตั้งบัตรดีบัตรเสียทำอย่างไร การเลือกตั้งต้องทำอย่างไรบ้าง และข้อปฏิบัติของการเลือกตั้งทำอย่างไร เพื่อให้ทุกคนนะคะรักษาสิทธิของตัวเองในการเลือกตั้ง และใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องค่ะ อีกทั้งนะคะดิฉันจะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับระบบประชาธิปไตยทางด้านพื้นฐานผ่านกิจกรรมต่างๆในชุมชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆในชุมชนดิฉันก็จะเข้าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องระบบประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพให้แก่เด็กและเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ท้องถิ่นของดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ